โอเคนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ก็วันนี้มาแนะนำนะครับ วิธีการสมัครนะครับ กระเป๋านะครับ ทำบุญมูลนิธินะครับ ให้กับเพื่อนๆที่มี ต้องการทำบุญร่วมกับบริษัท แล้วก็ได้เหรียญคริปโตไป ก็เพื่อนๆมาจะได้ลิงก์นะครับ พอได้ลิงก์มาเพื่อนๆก็ มาสมัครสมาชิกก่อนนะครับ กดที่สมัครสมาชิกนะครับ กดเข้าไปครับ สร้างบัญชีนะครับ ด้วยเลขเบอร์โทรปันสุขของเรานะครับ นะครับ ก็ใส่เข้าไปครับ ก็ ยอมรับข้อตกลงตรงนี้นะครับ กดเข้าไปครับ แล้วมันให้กด ถัดไปครับผม นะครับผม แล้วมันจะส่ง โอ ที พี มาที่มือถือของท่านนะครับผม ท่านก็ไปเอา โอ ที พี นะครับ ตอบกลับนะครับผม รหัสยืนยันตัวนะครับ ใส่เข้าไปครับ พอใส่ครบนะครับ ก็เลื่อนลงมานิดนึง เลื่อนขึ้นนิดนึง แล้วก็กดถัดไปครับ นะครับ เพียงเท่านี้เองครับ ก็ เรียบร้อยครับเพื่อนๆ ต่อไปนะครับ เราก็จะไปเข้าสู่ระบบนะครับเพื่อนๆเนาะ กด ถ้าเป็นมือถือนะครับ ก็กดด้านขวานะครับ ต่อไปนะครับ เสร็จแล้วก็ กดด้านขวามือนะครับ แล้วก็ไปที่หน้าเหรียญนะครับผม นะครับ เห็นไหมฮะ อ่า มันจะมีแจ้งรายละเอียดเหรียญ BNB นะครับ แล้วก็ STARVERSE นะครับผม แล้วก็ทำรายการนะครับ บริจาค กดนะครับ บริจาค เสร็จแล้วนะครับจำนวนที่ต้องการ บริจาคก็ใส่จำนวนเงินไปครับเพื่อนๆ เท่าไหร่ก็ได้ครับ สามร้อย หนึ่งพันห้าร้อย สามพัน หมื่นห้าพัน นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวนะ สามร้อย อ่า เห็นไหมฮะ ติ๊กสามร้อยนะครับ ไม่ต้องใส่นะ พอติ๊กปุ๊บเนี่ย มันจะมีเบอร์ให้เลือกนะครับ เนาะ เสร็จแล้วมันจะระบุนะครับ เหรียญที่ท่านจะได้รับนะครับ แล้วก็จำนวนเหรียญที่ท่านจะได้ นะครับ เสร็จแล้วก็เลือกครับ เสร็จแล้วครับ ประมาณนี้ ท่านก็ โอนนะครับ เงินเข้า บริษัทนะครับ มูลนิธินะครับ โอนเข้ามูลนิธิเสร็จแล้ว นะครับ เพื่อนๆก็ส่งสลิปนะครับ ไปแจ้งแอดมิน แอดมินจะดำเนินรายการให้ นะครับผม โอเคนะฮะ ประมาณนี้นะ การสมัครนะครับ รับเหรียญ แล้วก็ทำบุญเข้า กองทุนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าไม่เข้าใจ นะครับ เพื่อนๆก็ กลับไปย้อนดูคลิปอีกรอบหนึ่งนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆครับ ขอให้สนุกมีความสุขและได้บุญไปกับโครงการทีมปันสุขนะครับ ในฐานะ dealer และร่วมทำบุญและสร้างเหรียญอนาคตไปด้วยกัน สวัสดีครับ